สวัสดีครับ คลิปนี้มานำเสนอลำโพงตัวที่รู้สึกว่ามหัศจรรย์มากนะครับ ตัวนี้เป็นทางแบรนด์ GOOJODOQ ผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะครับ แต่ว่าเขาย่อมาจาก Good Job Do นะครับ ตัวนี้ก็รู้สึกว่าใช้งานแล้วประทับใจมากนะครับ รุ่น เอ บี สี่ศูนย์ห้าหนึ่ง เป็น Wireless Speaker นะครับสำหรับตัวนี้มาครบทุกฟังก์ชันจริงๆ แล้วก็ให้เสียงที่รู้สึกว่า surround จริงๆ ลำโพงตัวนี้มาพร้อมกับขนาดที่เล็กมากนะครับ ดูมือผมนะสำหรับด้านบนตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นตาข่ายให้เสียงออกโดยที่เสียงจะออกด้านบน แล้วก็ส่วนด้านล่างตัวเนี้ยจะเป็นแค่ฐานด้านล่างซึ่งมีปุ่มนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มลดเสียง ปุ่มเปิดแล้วก็หยุดแล้วก็ play แล้วก็ตัวนี้เป็นโหมด แล้วก็จะมีเปลี่ยนไฟ เปลี่ยนสีไฟ มีบวกนะครับ น่าจะเป็นการเพิ่มเสียงตรงนี้ ส่วนอื่นๆ อีกด้านหนึ่งก็จะมีเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ เป็นลำโพงเข้าได้นะครับ แล้วก็สามารถใส่ Memory Card ได้ สามารถชาร์จได้เร็วด้วย Type C ซึ่งพอร์ต Type C ก็เป็นที่รู้กันว่าชาร์จได้เร็วนะครับสำหรับยี่ห้อนี้ลองเข้าไปดูในหน้าร้านได้ครับ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ที่ซื้อไปเกือบทั้งหมด รีวิวดีทั้งนั้นนะครับ คุ้มค่ามากๆ ตัวนี้ราคาเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท บอกไว้เลยครับ ดีจริงๆนะครับ คุ้มค่าจริงๆ สั่งซื้อเลย ผมเองก็ไม่ได้คิดว่าจะสั่งซื้อตัวนี้หรอกตอนแรก แต่ว่าเนื่องจากทางแบรนด์เขาส่งให้ทดสอบนะครับ ทดสอบแล้วประทับใจจริงๆนะครับ ด้วยราคานี้ทำได้ขนาดนี้ ทำได้ยังไงผมกลัวว่าอนาคตจะราคาขึ้นนะครับ คิดว่านะ ต้องมีขึ้นแน่ๆ ไม่น่าจะทำได้ราคานี้นะครับ น่าจะเป็นช่วงโปรโมชั่นเฉยๆ ถ้าเกิดท่านใดต้องการก็กดตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้เปลี่ยนสีได้นะครับ แล้วก็มีสเปคตามนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Bluetooth Studio Surround Sound นะครับ มาลุยกันเลย ในการเปิดใช้งานนะครับ ผมชาร์จแบตเต็มแล้ว เปิดปุ่มนี้ได้เลยนะครับ นี่คือสิ่งที่ เป็น
Bluetooth mode.
อ่า มาแล้วครับ ค้นหาบลูทูธอยู่นะครับ ผมเปิดเชื่อมต่อบลูทูธ อ่า มาแล้ว เอ บี สี่ศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับ เครื่องนี้เครื่องช้านะ อันนี้เป็น iPhone หก เอส Plus อาจจะช้านิดนึง
Connected.
อ่า มาแล้วครับ เชื่อมต่อแล้วนะครับ หลังจากเชื่อมต่อแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงผ่าน Spotify นะครับ แล้วก็ทำเป็นช็อตสั้นๆให้ฟัง เนื่องจากว่าเปิดยาวเนี่ย โดนลิขสิทธิ์ทุกทีเลย ผมจะเปิดเพลงเป็นบางเพลงสลับกันไปนะครับ จุดสำคัญคือผมเปิดดังสุดเลยนะ จากมือถือเสียงไม่แตกนะครับ
ยังคงมีแค่เธอและต่อไป ยังจะมีแค่เธอจน
ความผูกพันไม่เคยจางหาย ยังคงนึกถึงวัน
รักเรายังไม่เก่า ใช่ไหมหรือ
With that sad look upon your face, I should have changed that stupid lock. I should have made you leave your key. If I'd have known for just one.
สำหรับเรื่องไฟนะครับ เราสามารถเปลี่ยนโหมดไฟได้ อ่า นี่นะครับ โหมดอีกแบบหนึ่งคือไฟกระพริบแบบนี้ แล้วก็ถัดมาไฟกระพริบแบบช้าๆนะครับ แล้วก็โหมดถัดมาเป็นนิ่งครับ อ่า ขยับนิดนึง อันนี้เป็นไฟเปลี่ยนสีอีกแบบหนึ่งนะครับ อ่า นี่เร็วๆ มีหลายโหมดให้เลือกนะครับ อ่า ตัวนี้อีกแบบหนึ่งโอ้โห โหมดเยอะมากครับ ไม่รู้จะใช้โหมดอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้อันนี้คือปิดไฟนะครับ อันนี้ก็เป็นการเปิด dimming เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ
Welcome to the Hotel California. มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคย
ฉันเฝ้าถามความสุขอยู่ที่ไหน ชายที่เขาเดิน
เธอกับเขาคงไปได้ดี และฉันนั้นเข้าใจด้วยดี
เสร็จแล้วเขาไปกอดเธอไหม เสร็จแล้วเขาบอกรักเธอไหม เสร็จแล้ว
ยังจดจำสายตา เสียงเธอที่อ่อนหวาน
ลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้ประนมสองมือขึ้นกราบ
รู้ไหม ว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหน ความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไร เมื่อไรที่
แต่เหมือนว่าในบางครั้งที่เธอจ้องมองฉัน คล้ายว่าเธอจะต้องการ
เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป
โอเคครับ จุดเด่นๆของลำโพงตัวนี้นะครับ เท่าที่ทดสอบมาเมื่อสักครู่ก็ หนึ่ง คือ surround มากๆนะครับ ให้เสียงที่ใสแล้วก็ surround นะครับ ถามว่าเบสมีไหมมี แต่ว่าไม่ได้เด่นหนักๆเท่ากับตัวใหญ่นะครับ เขาก็มีความสามารถในมุมของเขา ซึ่งราคาก็แค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท ทำได้ขนาดนี้ถือว่าเยี่ยมมากนะครับ โดยวัสดุด้านล่างที่ตรงเนี้ยเป็นกันลื่นด้วยนะ คุณสามารถพกพาใส่กระเป๋าไปเล่นที่ไหนก็ได้นะครับ สามารถใส่สายห้อยด้วย ซึ่งในกล่องแถมสายห้อยมาด้วยนะครับ ในกล่องจะมีเนี่ยครับ เขาจะมีสายชาร์จมาให้ด้วย ซึ่งตัวนี้เป็นสาย ยู เอส บี A to Type C นะครับ แล้วก็จะมีสายห้อยมานะครับ มีคู่มือมาให้เล็กน้อยเป็น manual แล้วก็สเปคนะครับ ผมยืนยันว่าตัวนี้คุ้มค่าดีมากๆ มีไฟแบบนี้สวยแบบนี้ แล้วก็ Equalizer ที่เป็นไฟนะครับ สามารถที่จะให้แสงได้สวยงามดีกระพริบได้ด้วยตามจังหวะเพลงได้ด้วยนะครับ ราคาแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ คุณเข้าไปอ่านก่อน เข้าไปดูสเปคก่อน ยืนยันว่าดีจริงๆนะครับ ไอทีประจำบ้านยินดีที่จะเอามาแนะนำนักตัวนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วก็ใต้คลิปผมมีใส่โค้ดส่วนลดไปให้ด้วย เป็นโค้ดส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการสั่งซื้อสินค้าที่ ไอทีประจำบ้านรีวิวให้ GOOJODOQ นะครับ สามารถที่จะสั่งซื้อออนไลน์ตามลิงก์แล้วก็ใส่โค้ดลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปได้เลย ส่งตรงถึงบ้านนะครับ สำหรับท่านใดที่มีคำถามอยากให้ทดสอบก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ